อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ
ผิดพลาด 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 ติ้ง คำเตือนข้าพบว่าเจ้ามีพฤติกรรมที่เป็นปัญหาในระบบตอบแทน ข้าจึงต้องเตือนเจ้า ระบบจะเรียกคืนสิ่งของ และเจ้าจะไม่ได้รับมันอีก ข้าคิดว่าข้าพบวิธีเก็บสิ่งของที่ดีแล้วซะอีก แต่ข้าไม่คาดว่าช่องว่างจะถูกปิดลงอย่างรวดเร็ว ท่าน ทำไม ท่านทำไมทำดีกับข้าขนาดนี้ เจ้าคือลูกศิษย์ของข้า เป็นอาจารย์หนึ่งวัน เท่ากับเป็นพ่อชั่วชีวิต จำไว้ว่าข้าคือพ่อของเจ้าจากวันนี้เป็นต้นไป พ่อเหรอ ท่านหมายถึงอะไร พฤติกรรมของคนคนนี้แปลกประหลาดอย่างยิ่ง โชคดีที่เขาไม่มีเจตนาร้ายกับข้า ข้าไม่สนใจเกี่ยวกับสิ่งนั้นในตอนนี้ ขั้นแรกใช้ยาเม็ดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของข้าก่อน เหมือนที่คาดเอาไว้ ยาระดับโกลาหลไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าข้ากินมัน ข้าไม่รู้ว่าข้าจะได้รับโชคดีอะไร ติ้ง ท่านกินยาเม็ดสร้างรากฐานระดับสวรรค์ และได้รับรากวิญญาณสวรรค์ ยินดีด้วย ร่างกายของท่านได้รับการปรับปรุง และเปิดร่างกายเต่าลึกลับ ยินดีด้วยความเข้าใจของท่านได้รับการพัฒนาและศิลปะการบ่มเพาะร่างกายไท่ซวนถึงระดับเล็ก เมื่อศิลปะบ่มเพาะร่างกายไท่ซวนถึงระดับเล็ก ท่านจะได้เรียนรู้เทคนิคระดับสวรรค์ หมัดเดียวสู่สวรรค์ คำเตือนพิเศษ เพราะว่าพื้นฐานการบ่มเพาะของท่านต่ำเกินไป นอกจากระดับนิพพาน ท่านสามารถแสดงพลังเพียงบางส่วนของเทคนิคบ่มเพาะร่างกายไท่ซวน มันเป็นจริงบางอย่างที่สามารถตอบแทนกลับมา1 ล้านเท่า และมันพัฒนาฉันจากข้างใน ระดับนิพพานด้วยหมัดเดียวสู่สวรรค์ และร่างกายเต่าลึกลับ เพิ่มการโจมตีและการป้องกันของข้าอย่างมาก ข้อบกพร่องเดียวคือฐานการบ่มเพาะของข้าไม่ได้ถูกพัฒนา
ทำลายมันให้ข้า ฮ่าฮ่าฮ่าราชาปีศาจฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแล้ว เจ้ามนุษย์จุดจบของเจ้ามาถึงแล้ว จงสั่นกลัวซะ
เจ้าออกมาได้ยังไงอีก
เจ้ามนุษย์ทันเวลาพอดี ข้าจะปราบเขาและถามเกี่ยวกับ skill ของเขา
ฮึม
อะไรกัน ฟันของข้ามันหัก
เจ้าหมาหน้าโง่ เจ้ากล้าดียังไงมากัดข้า มันไม่ดีพอสำหรับเจ้าหรอก
เป็นไปไม่ได้ ข้าได้ฟื้นฟูการบ่มเพาะของราชาปีศาจแล้ว ทำไมข้ายังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้ามนุษย์ธรรมดาคนนี้อีกล่ะ
โชคดีร่างกายของข้าเป็นกายเต่าลึกลับ ไม่เช่นนั้นข้าคงถูกเจ้าหมาตัวนี้กัด ข้าไม่สามารถเก็บเจ้าหมาที่กัดผู้คนตัวนี้ไว้ได้ มันจะสร้างปัญหาถ้ามันกัดใครบางคนเข้าสักวัน ดังนั้นฆ่ามันทิ้งดีกว่าและกินเนื้อมันซะ ข้าเริ่มเบื่อกับการกินหมั่นโถวแล้ว
อย่าหนีนะ ราชาปีศาจนกทมิฬ วางของลงไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้า พวกเจ้าจะจับข้าได้อย่างไง ครั้งนี้ถ้าข้าขโมย แก่นแท้ต้นกำเนิดสมบัติราชวงศ์ได้ ข้าจะเข้าสู่พื้นที่หลักของสมบัติราชวงศ์ตราบใดที่ข้าได้รับโอกาสข้างใน ข้าจักรพรรดิปีศาจนกทมิฬสามารถเลื่อนขั้นขึ้นเป็นจักรพรรดิฟีนิกซ์ฮึม ทำไมมีกลิ่นลมหายใจของพี่น้องของข้าราชาเทียนหลินผู้ซึ่งหายสาบสูญไปเป็นเดือน ลมหายใจมาจากลานนั้น นั่นคือมนุษย์ผู้กล้าหาญกล้าที่จะกินพี่น้องของข้าทำกับสายเลือดปีศาจของข้าแบบนี้จักรพรรดิคนนี้จะฆ่าเจ้าซะ
เจ้านกตัวใหญ่มันกำลังจะโจมตีข้า หมัดเดียวสู่สวรรค์
อะไรกันพลังนี้
อู้หู มันอันตรายมากๆ นี่น่าจะเป็นมอนสเตอร์นก